สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาตอนกิ่งต้นมะนาวกันนะคะ อันนี้คืออุปกรณ์ที่จะใช้ในการตอนกิ่งเขาเรียกว่าควั่นกับเราเลือกที่กิ่งมะนาวที่มันดูแก่ๆแล้วก็สมบูรณ์นะคะ เราใช้ตัวนี้ควั่นไป นะคะ ควั่นออกมาแล้วก็จะเป็นออกมาเนื้อเยื่อมันจะออกมาได้เลยนะคะ หลังจากควั่นเสร็จแล้วเราเตรียมนี่เราเตรียมมาแล้วนะคะ1คืน คือขุยมะพร้าวสับนะคะกะปิวิโพวิตันดี หรือว่าเครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้ออื่นก็ได้ ผสมน้ำไว้1คืนนะคะ แล้วก็บวกน้ำยาเร่งราก ทิ้งไว้1คืนพอเช้าขึ้นมาเราก็บีบให้น้ำมันหมาดๆเสร็จแล้วก็ถือว่าตุ้มนี้ใช้ได้ใส่ถุง วิธีการนะคะ เราก็จะมาคลุมไปที่ต้น มะนาวที่เราต้องการที่จะตอนเลยนะคะหุ้มไปให้มันลึกๆค่ะ คลุมไป แต่ตรงนี้เป็นหน้าฝนเราจะต้องเอา ตัวนี้ลงเอาถุงปากถุงลงเพื่อว่าน้ำฝนไม่ได้ไหลย้อนไป หลังจากนี้เราก็ เก็บไว้ประมาณสัก60วันค่ะ60วันเราก็จะได้มาดูอีกทีหนึ่งถ้ารากเป็นรากสีน้ำตาลแล้วแสดงว่ารากนั้นสมบูรณ์และใช้ได้เราสามารถที่เอาลงไปปลูกได้เลยค่ะง่ายไหมคะ ลองทำดูค่ะวิธีการตอนกิ่งง่ายมากๆกรุณากดหัวใจกดไลค์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ